ครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนผู้เขารับชมทางช่องฟูเฟื่องน้องนำโชคเนาะครับเนาะ อ่าคลิปที่แล้วก็ผ่านไปครับ นี่คลิปต่อมาครับมาพ้ออีก มาที่มามื้อนี้กับบ่อนมาอันใดครับมาเก็บเห็ดคือเก่า นี่ครับมาพ้ออีกแล้วนี่ครับเห็ด แต่ว่าหมู่ว่าใหญ่มันจะเฒ่าแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักป่ามักดอน ก็ คงสิ เห็นคงสิรับทราบเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหมู่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะหาสู่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ว่ามันสิมีหมู่บ่ นี่ครับอีกจุหนึงนี่ นี่นี่นี่บ่หลายดอกครับ หาเบิ่งหมู่เนาะพี่น้องแต่เก่ามันสิออกเป็นหมู่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ออกเป็นเบิ่งบักใหญ่ไปเลยครับ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ มันอยากแห้งอยากแล้งเนาะพี่น้องเนาะ มันเลยบ่ออกหลาย ครับฟูเฟืองก็สิพาพี่น้องย่างหาเบิ่งก่อน หาอันพออีกจักหมู่เนาะครับเดี๋ยวจะโง่กลับมาเอากันแล้วกันครับพี่น้อง ซึ่งป้าวังหันก็รู้สึกว่าได้หลายพอสมควรโอ้พี่มันมาทั้งพี่ตัวพี่น้องพี่พี่พี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง หาเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนโอ้พี่ เพิ่นออกไปพี่ตัวพี่น้อง พี่ออกมาพี่ครับโอ้ดอกไงอยู่ดอกไงอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปใส่แน่นเดี๋ยวฟูเฟืองเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมได้หน่อยได้หลายก็สิทายทำให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง รู้สึกว่ามันก็หลายพอสมควรอยู่ครับแห่งบ่คือจังสูเที่ยวครับ สูเที่ยวสิได้เป็นหาบ พ่อมังได้ได้เป็นหาบครับ อ้าวพี่น้องก็รอถ้าฟูเฟืองอยู่นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้ฟูเฟืองเก็บก่อนครับ ครับอันนี้ฟูเฟืองก็เก็บเอาแล้วเนาะพี่น้องนี่ได้หลายพอสมควรอยู่ครับ เอาสิพาพี่น้องย่างอีกเนาะครับเนาะบ้านสิพ่ออีกจักหมู่จักใดบ่ นี่ครับป่าก็บ่กว้างเลยพี่น้องบริเวณป่าที่ฟูเฟืองมาเลาะหัวหน้านี่แหละครับ เออครับ เอากำลังใจซอยกันเด้อพี่น้องเด้อหาโศกหามัน หาพ่ออีกจักหมู่นะครับแม่นหมู่ใหญ่เฮาเก็บเทียนนั่นเทียนี่มันก็สิค่อยได้ดอก เอออ่าครับพี่น้องนำไปครับ โอ้ยอวยหน้าอวยหลังขากล้องก็บ่ได้เอามาน้องพี่น้อง อ่าพาพี่น้องรอเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับป่า ถ้าเก่าอยู่นี่ผมจะได้เป็นหาบ ปีนี้รู้สึกว่ามันสิแรงกับบ่จักพี่น้อง พ่ออีกบ่น้อจักหมู่บ่น้อ ถ้าคอยลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพาพี่น้องบูปลาไปเรื่อยๆครับ มีบ่น้อทั้งแก่นี่เนาะตะเกาทั้งแก่นี่ก็ออกดีเด้อพี่น้อง โอ้ยพออีกจักหมู่เนี่ยก็ไข่เนาะพี่น้องเนาะพอได้ตื้มกัน โอ้นี่ห้อยกระเจ้าเอาครับ เห็นแต่ห้อยเพิ่นเอา ตะเกาฟูเฟืองมาขึ้นมานี่นี่ได้เที่ยละสอบสองสอบพุ่นเด้พี่น้อง บ่ได้หน่อยยากเที่ยครับ มีเที่ยวนี่ละ เออเกิดเป็นหมู่น้อยน้อยอ้อยแอแง่ไปครับ เดี๋ยวเด็กน้อยฟูเฟืองยังสิเข้าทางป่าใหญ่พุ่นครับอันนี้ป่าหัวหน้าซื่อๆก็บ่ทราบว่ามันสิได้หรือบ่ได้สิมีหรือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เอ้หมู่นี่คือออกใหม่แท้ แต่เก่านี่มันสิเต็มห่มนี่เลยนะครับ ออกนี่ขาวจานพันเต็มห่มเลย แล้วงวดนี้คือออกใหม่ออกย่อยแท้แต่นี่ฟูเฟืองว่า จังใดจังใดก็ดีครับพี่น้องให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับทางช่องฟูเฟืองน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วฟูเฟืองก็สิพาพี่น้องมาบูปลาเลี้ยคันบ่มี ไปหาตัวเลขก็สิได้มาหาเห็ดสู่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะ บูปลาบูดอนไป หามันได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันทางกับบูยากพี่น้องเอ้ย เอ๊ะตะเกามันบ่ออกใหม่ป่านนี้นะ คันตะเกาวะ ตะเกาเราคู่นี่มันจะเกิดเป็นสายเลยเด้อพี่น้อง บ่เกิดหน่อยจักเที่ยเด้ แต่มื้อนี้เอา ได้เท่าไรเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปซื้อเพิ่นกินกับแพง เฮาบ่มีเงินสิซื้อเฮาก็ต้องหาจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้ก็เอา บ่ได้ก็แล้วไป ชีวิตของชาวไร่ชาวนาชีวิตของคนยากคนจนมันก็ต้องสู้กันจังซี่ล่ะพี่น้อง จักสิบอกพี่บอกน้องเฮาว่าจังไดเนาะครับเนาะ เขาเอิ้นว่าชีวิตต้องสู้ ให้ฟูเฟืองเบิ่งทางนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ สิมีบ่หานพออาญาอยู่ แต่เก่าคันมันออกมันก็ออกหมู่ใหญ่นะพี่น้อง อืมน่าแปลกน่าแปลก บ่มีพี่น้อง ฟังทั้งพี่ โอ้น่าแปลกอีหลีครับ แต่เก่ามันสิเกิดเป็นหมู่บักง่าย พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ครับกันเดี๋ยวเห็นก็เอิ้นบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่ปรากฏมีดีพี่น้อง คันได้เห็นดอกหนึ่งแล้วมีกำลังใจโลดเด้ คันบ่เห็นมันก็เริ่มสิท้อได้คน <laughs> เอาเอาหาเบิ่งรอบนี้กันพี่น้อง หามันได้เนาะ ได้ก็สู้กันไปค่อยเฮ็ดกันไปค่อยหากันไปพี่น้อง ก็เชิญติดตามมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อจะฟ้าวกดหนีเด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับเที่ยวต่างเที่ยวป่าน้ำกันเนาะ คิดจะว่ามื้อนี้ผู้ฟูเฟื่องนี่พาพี่น้องมา เที่ยวป่า โอ้บ่มีอีหลีครับพี่น้องทางนี้ เอ๊ะก็น่าแปลกกับหมู่วังหันครับมันหมู่น้อย ปกติแล้วมันบ่เป็นหมู่น้อยจังซี่เด้พี่น้องมันจะเป็นหมู่บักใหญ่เลย เดี๋ยวฟูเฟืองสิพาพี่น้องขึ้นไปทางโคกใหญ่พุ่น ว่ามันสิได้บ่ได้ คันได้บ่ได้หรือจังใดดีครับ ฟูเฟืองก็สิลง คลิปให้พี่น้องเฮาได้เห็นอีกรอบนึงนะครับเนาะ ตามปกติแล้วนี่นี่คันสุปีคันฝนดีเนาะครับเนาะ มันสิตก ดีๆนี่โอ้ยอ่อนซ้อนหลายครับเห็ด บ่ออกเห็ดอื่นครับป้านี่ออกแต่เห็ดปวกอ้อยต้อย ว่าเห็ดอื่นบ่ออกก็ออกคือกันครับแต่มันจะออกเป็นส่วนน้อย ว่าช่างสั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ออกมาวิดแล้วครับ วิดป่าแล้ว บ้านนี้ก็สิพาพี่น้องไปทั้งพูนครับ เออลองขึ้นไปเบิ่ง หามันได้ได้หรือบ่ได้จังใดก็สิให้พี่น้องเขาได้เห็น แต่นักกี่ไก่เหลี่ยมตะงูเลยพี่น้องเอ้ยงูเหลี่ยมหลาย มีแตะบักใหญ่ๆเอารถแต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยังเฮาดอกเฮามาดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้มารังแก มาบังเบียดเพิ่น เฮาก็ไปเพราะเฮา เพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นครับ เอาเข้าหูนี่ลองเบิ่งพี่น้อง แวบเข้ามานี่ละเอา พ่อให้จักหมู่ใหญ่ๆแน่เด้อให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้แยงนำแน่ ให้พี่น้องเฮาได้ลุ้นไปนำกันแน่ครับ พ่อจักดอกสองดอกพอได้ว่าเฮ้อหมู่มันอยู่ไสว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ ยุงหลายก็หลายเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่พี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้าน ขาน้อยเดี๋ยวนี้ว่ามันโปเบิดแล้วล่ะแต่ว่าก็ต้องสู้ครับ บ่สู้เฮาก็บ่ได้กินต้องอดต้องทนครับ เออ มีบ่น้อพี่น้องเอ้ย อ่าติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อันพ่อหมูเห็ดก็สิแง่งให้พี่น้องให้เบิ่งเห็นเห็นรวดแล้วครับ คือจังหมูวังหันละให้พี่น้องได้เห็นไปแล้ว เอาครับพี่น้องบาดนี้ผมสิข้ามโคกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิขอยุติคลิปไว้สักก่อน เพราะว่ามันถือยากครับบ่แม่นบ่ได้เอาขากล้องมานำ มาผู้เดียวครับ โอ้ยโอ้เห็ดตายเบี้ยคัก ขาวจานพันนี่เห็ดตายเบี้ยก็ได้ เอาครับขอให้พี่น้องสุขุสุขคนจงโชคดีมีแห้งโชคโชคมันมันครับ หากมีแนวทางดีๆก็สิมาตอนพี่ตอนน้องอีกคือเก่า ช่วงนี้ให้หาเห็ดพอได้แกงก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ